ขางวะ โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้อง โดนวะ โดนวะพี่น้อง โอ้โดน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 พี่น้องโดนโดนโดน โอ้เบิ้งพี่น้องเบิ้งโอ้ย ใส่สองลูกไปเลยพี่น้องตัวนี้อ๋อ พี่น้อง พี่น้องฝูงปลาตะเพียนคนวะมีตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ยเห็นอะไรเขาสิไปยิงมันได้วะ นี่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 พี่น้อง ฝูงปลาตะเพียนพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องวะ นี่ มีแต่บักสามโลมีแต่บักโลขึ้นนะพี่น้องปลาตะเพียน ฝูงไปฮอดไซแล้ววะ แตกหนีมาเลยพี่น้องเอ้ยบ่ จักฮอดไซเลย นั่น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  ยังอยู่หมองนั่นอยู่นั่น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 พี่น้องเห็นเงาบ่พี่น้องเห็นเงาบ่ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ หาเบิ่งนะพี่น้องนะ นั่นนั่นนั่นเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย โหน้องโอ้มีตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้โหอยู่ฝุ่นอยู่ฝุ่น โอ้ยเห็นอะไรว่าสิได้ยิงมันวะ โอ้ มันมาใกล้ๆนี่พ่ออันนั้นอยู่แต่มันออกไปไกลขนาดว่า โอ้อยู่ฟังพุ่นพี่น้องฝูงมันไหม ปลาตะเพียนมันเป็นหยังมู ปลาสินอกนี่พี่น้องพูดเต็มหมดเลยพูด สิบยี่สิบโตเลย ต้นนี้มีมดแดงว่ะพี่น้อง โอ้โหปลาไม่ยังวะ โอ้โหพี่น้องเป็น ยี่สิบสามสิบโตเลยพี่น้องเฮ้ย ว้าว โอ้โหหลายตัวขนาดวะ อืม สิ่งยิ่งเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเห็นเธอคัก อ่าน โดนได้นี่ โดนบ่ มันบ่ถือพี่น้องเอ้ย นี่นี่พี่น้อง นี่นี่ฝูงมันอยู่นี่ ฝูงมันอยู่นี่พี่น้อง ฝูงตะเพียนอยู่นี่อยู่นี่อู้บักไงเลยพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเลือกเอาก่อน มันออกไปหุ่นแล้วพี่น้อง ดูพุ่นดูพุ่นพี่น้อง นี่นี่นี่ ตัวใหญ่เติบไปเลยพี่น้องเลย นั่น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  มันไปใส่เปิดแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ฮอดพี่แล้วบ่ โอ้อยู่พุ่นพี่น้องพุ่น ฮอดพุ่นแล้วพี่น้อง ฮอดใส่แล้ววะ อยู่หม่องเก่านี่อยู่พี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ถือโดนบ่วะ ไม่เฮ็ดไงเลยวะ โอ้ยยันบ่ถืออยู่เมื่อกี้นี่ขามคักมาแล้วยิ่งขามอีหลี โอ้ใส่เกือบสองโลเมื่อกี้นี่ คืออ่อนเดี๋ยววะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยก็มาใจให้แต่ละบาดนี่ เอ้ย โอ้ย ปลาตะเพียนแหมใส่บ่สองโลแล้วเมื่อกี้นี่ มันขามไปฟังพื้นแล้วพี่น้องเดี๋ยว โอ้ยยิงบ่ถือเสีย ตัวบักใหญ่เลยแหม หมดใส่แล้วบุ หมดฝุ่นแล้ว โอ้หมดฝุ่นแล้วพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เห็นบ่พี่น้อง โอ้โหใส่สองโลยิงบ่ถือเสย บ่เห็นแล้วบ่ แตกหนีไปแล้วพี่น้องเอ้ยสวยอีหลีวะ ปลาตะเพียนแม่งบักสองกิโลพวกนี้ยิ่งบ่ถือกอยู่ โอ้เสียดายเด้ โอ้ย นี่นี่นี่พี่น้องฝูงมันมาพี่แล้ว นี่เป็นสิบยี่สิบโตเลยพี่น้องบานนี่ นี่โอ้ฝูงมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ฝูงนี่มีแต่ตัวใหญ่วะ เดี๋ยวดักมองนี่เลยพี่น้อง นี่ลอยเป็นฝูงเลยพี่น้อง มันบ่มาวะ มันอยู่ตะหมองนั่นนะใส่เลยพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆเลยนี่ นี่นี่ ลอยลงๆอยู่นะ นอน ได้ โดนบ่ โดนบ่ เอา เอาโดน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 พี่น้องโดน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  โดนบาดนี่ โดนหนออู้อู้ของเทอู้บักไงเลยพี่น้อง อ๋อ อืม โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อบักไงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่บัว ใหญ่ป่านนี้อันนี้ปลาตะเพียนฮะมันหยัง โอ้เอายากเลยจังหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้นัดแรกยังบ่ถือ ถ้าเบิ่งปลาตะเพียนนะพี่น้องเลยนี่ตัวใหญ่ โอ้น้ำว่ะ น้ำบ่พอ แถมมีอัน ผัก มีมดแดงอีก โอ้โห พี่น้องมึงปลาตะเพียนพี่น้อง น้องมึงปลาอู้ตัวตัวแรกที่ผมยิงยิงบ่ถือกันใหญ่กว่านี้อยู่หลายเท่าเลยพี่น้องเฮ้ย มึงเนี่ย เดี๋ยวนำฝูงมันนี่ก่อนพี่น้อง ฝูงมันไปหอดไสแล้ววะ โอ้นี่เพิ่งนี่พี่น้องปลาตะเพียนนะ เก็บก่อนพี่น้อง ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง นี่นี่มันกินยาอยู่นี่ ตัวเป็นโล่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น อยู่ข้างนอก ไว้อย่างนั้น ไปใส่แล้ววะ อ๋อคือบ่เห็นนะพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่มันตอดหญ้าอยู่ทั้ง บ่เห็นตัวมันเลย เดี๋ยวถ่ายจังหน่อยพี่น้อง นี่นี่นี่มันมาแล้วพี่น้อง มันมา มันมาแล้วโอ้ หันขางวะ โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้อง โดนวะ โดนวะพี่น้อง โอ้โดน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 พี่น้องโดนโดนโดน โอ้ โอ้เบิ้งพี่น้องเบิ้งอุ้ย ใส่สองลูกไปเลยพี่น้องตัวนี้อ๋อ พี่น้องตะเพียนยักษ์พี่น้อง บอกแล้วว่า โอ้พี่น้องเบิ้ง ตัวนี้เห็นไงกว่าตัวเล็กอีก อ๋อ น้องเบิ้งนี่เออใส่โลกว่ากับสองลูกแล้วนี่ มัน พี่น้องเบิ้งเนี่ย เนี่ย อู้หวานเจี๊ยบพี่น้อง โอ้ย ผมบอกแล้ว โอ้ยน้องนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยผมบอกแล้วแก้วพี่น้องมึงปลาตะเพียนไง โอ้ย โอ้ย ปลา ตะเพียนใหญ่อีหลีวะ น้องเบิ้ง ปลา ผมบอกแล้วโอ้ใหญ่อีหลี ตะเพียนลอยเสยพี่น้องโอ้ยเก็บเก็บเก็บพี่น้อง หวานเจี๊ยบสองแต้มนะครับผม โอ้ถ้าแต้มแรกได้ก็ไงซ้ำกันนี่แหละผมยิงอ่ะผมยิงที่แรกอ่ะมึงเก็ตเลยพี่น้อง โอ้ ป่านนี้จังพ่อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเก็บครับผม ติดตามตัวนาพี่น้อง สวัสดีครับนานาครับโอ้เสียดายพี่น้องมาพ่อมืดก่อนเนาะ ถ้ามันบ่มืดก่อนเนี่ยอู้จังนะปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ว่ะตัวแรกที่ผมยิงอยู่นี่พี่น้องนี่นี่ผมยิงอยู่มองนี่แหละ ตัวรุ่นเดียวกันนี้เลยนี่นี่ตัวบักรุ่นนี่แหละบักเกือบสองโลนี่แหละพี่น้อง โอ้เสียดายแห้งอยู่เลย ระยะใกล้ๆยิงบ่ถือเลย ก็ได้มาสองแต้มพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลารุ่นนี่เบิ่งนี่ปลาตะเพียนนี่พี่น้องเอ้ย ปลา เบิ่งนี่ แก้วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมืดก่อนนะเสียดาย โอ้ โดนโดนออกมาพี่น้อง หลังจากที่ได้ลูกดอกมาแล้วจ้ะ หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้อยู่ คลองหลังบ้านพี่น้อง เป็นคลองยาวๆไปปู้ติดกับ อ่างทวัชชัยพี่น้องนี่คลองนี่ ต่อมาต่อติด คลองไออ่างทวัชชัยมันจะขึ้นไปข้างบนพุ่นแล้วก็ลงลงไปข้างล่างนี่มันสิเป็นน้องม่นพี่น้องอยู่ข้างล่างพุ่น ไปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ